ฉายาของเขานักร้องสายตลกครับโจ๊กโซคูลครับ แสดงว่าเหนื่อย ตอนเด็กๆร้องเพลงไหม
ร้องบ้างครับแบบอยากดังอะไรเงี้ยฮะ
แล้วของใคร
เพลงสมศรี 422R อะไรครับ
สมศรี1992อะไรสมศรี 2R เลย ขอสิ
ข่าวข่าวเงียบหายไป 2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โหสีน้องมาขายตัว
ร้องแบบเป็นโฟกซองสิ
ข่าวข่าวเงียบหายไป 2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโทษสีน้องมาขายตัว
อะคูสติกอะคูสติก
โฟกซองอะคูสติกมันไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไม่เหมือนกันสิ เป็นลิเกที่แบบลิเก
ข่าวคราวเงียบหาย ไป 2-3 ปี
ข่าวข่าวเงียบหายไป 2-3 ปี
เฮ้ย
นี่ขึ้นแบบนี้แหละได้ไหม
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน สวัสดีครับหม่ำโต๊ะเดียวครับวันนี้ครับ ฉายาของเขานักร้องสายตลกครับโจ๊กโซคูลครับ แสดงว่าเหนื่อย
ไม่ค่อย
ปกติที่ซ้อมมันมาฝั่งนี้อ้อมใช่ไหม
อ๋อ
วันนี้ไม่ไหว
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะตื่น
กลัวแบบผิดผิดถูกถูกครับผม
เหรอใครตั้งให้พระเจ้าโจ๊กอะไรค
พระเจ้าโจ๊กพระเจ้าโจ๊ก
ืออะไร
แฟนๆเขาตั้งให้ครับ
แปลว่าอะไร
แปลว่าแบบ
เหมือนพระเจ้าจอร์จอย่างนี้เหรอ
เหมือนใช่เหมือนพระเจ้าครับแต่ว่าแบบประชด
พระเจ้า
แต่จะใช้คำว่าพระเจ้ามันแบบไปเล่นของสูงแต่ก็เหมือนกับแบบว่าผู้ยิ่งใหญ่แบบ เวอร์เวอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โจ๊กมีชื่อจริงไหม
มีครับ
ชื่ออะไร
ตอนเด็กๆชื่อพรภพครับ
พรภพ
พอโตมาชื่อกรภพครับ
อ๋อเปลี่ยนเป็นพรเป็นกร
เปลี่ยนเอาเคสครับ
เอาเคสนะ
แบบพอเปลี่ยนปุ๊บเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
โอ้โทษทีครับรีบตบ
เพื่อนๆเขาเรียกอะไรเขาเรียกโจ๊กไหม
เรียกโจ๊กครับ
อ๋อโจ๊กคือชื่อเล่นเลย
เรียกแต่เด็กครับชื่อพ่อแม่ตั้งให้เรียกโจ๊กมาตลอด
พ่อแม่เป็นนักร้องไหม
พ่อก็ร้องเพลงได้ครับแต่ว่าเป็นทหาร
แล้วแม่
แม่ก็ร้องเพลงได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นแม่บ้านครับผม ก็แต่พ่อเนี่ยเป็นทหารแบบเล่นดนตรีได้ครับเป็นดุริยาง
โอ้ เป็นดุริยางค์
ค์ครับ
อยู่กรุงเทพใช่ไหม
เคยจะมาอยู่กรุงเทพครับแต่ว่าเกษียณแล้วอยู่พิษณุโลกครับ
โอ้ว่าพิษโลก
ครับผม
ก็ตอนเด็กๆร้องเพลงไหม
ตอนเด็กๆก็ ร้องบ้างครับแบบอยากดังอะไรเงี้ยฮะ
แล้วของใคร
ร้อง
ตื่นหรือยังเนี่ย
<laughs> ร้องเขาเรียกอะไรเพลงสมศรี 422R อะไรครับ
สมศรี1992อะไรสมศรี 2R อะไร ร้องลูกทุ่งเลยเหรอ
แต่ไม่มันไม่ได้เป็นลูกทุ่งครับร้องเพลงลูกทุ่ง
แต่ว่ามันเสียงมันไม่ใช่ลูกทุ่งหรอก
เพราะเขาเพลงนั้นมันฮิตมาก
ตอนนั้น
ก็พยายามร้องไปงานไหนก็ร้องสมศรีสมศรีเงี้ยครับ
ขอสิ
ข่าวข่าว
เดี๋ยวรอดนตรีก่อนจะรีบไปไหนจะรีบกลับบ้านไปไหนเนี่ย
เห็น
เหมือนหน้าตาแห้งมากเลยเนี่ย
คีย์มันขึ้นมาแล้ว ข่าวข่าวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโทษสีน้องมาขายตัว
ร้องแบบเป็นโฟกซองสิ
ข่าวข่าวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโทษสิน้องมาขายตัว
อะคูสติกอะคูสติก
โฟกซองอะคูสติกมันไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไม่เหมือนกันสิ มันเหมือนกันเหรอ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันใช่ไหมไอ้โง่
อุ้ย เดี๋ยวนี้มีตบตัวเองด้วยครับ
ไอ้ มีดิมีสิเอาแบบเป็น
advance
R&B เอา R&B
โอ้โหรู้เยอะซะด้วย
R&B
ก้าวข้างยังไง ไป2-3 ปี นึกว่าไปดีๆนี่มันเพลงอะไรเนี่ย ตัวครับ
ได้ เป็นลิเกที่แบบลิเก
ข่าวคราวเงียบหาย ไป2-3 ปี
ขึ้นใหม่สิไม่ตรงคีย์เอาใหม่เอาใหม่สิ เดี๋ยวนี้ ข่าวเงียบหายไป2-3 ปี
เอ้ย
นี่ตรงนี้ขึ้นแบบนี้แหละได้ไหม
เหมือนกันเลยเมื่อกี้ที่คิด
เหมือนกัน ข่าวเงียบหายไป 2-3 ปี
ข่าวเงียบหายไป 2-3 ปี
ได้ข่าวว่าสีไปขายตัว
โอ้โอ้ลิเก
ไปพอมัวชายอยู่ในบาร์ งง
อยากต่อให้เหมือนกันครับ
ไปต่อไม่ไหวเป็นคนจะงง จริงๆแล้ว พี่ชอบหนังโจ๊กบ้างถ้าโจ๊กเล่นหนังนะหนังไอ้ต้อมก็ดู
ใช่
เรื่องอะไรนะเรื่อง
มือปืนลบพระจันทร์ 2
ลูกซองใช่อันนั้นก็เท่ๆดีนะ
โอ้หาดูยากด้วยนะ
ใช่ใช่เท่ๆดีนิ่งๆดีใช่ชอบ
ครับ
แล้วก็หนังวัยรุ่นหลายเรื่องนะที่ดู
ผมมี นักแสดงในดวงใจเลยได้เป็นทุกวันนี้ได้เล่นหนัง
ใคร
เพชรไทยวงคำเหล่า
พูดจริงเหรอ
พูดจริงครับ
เคยดูหนังเขาเหรอ
ดูครับคือตอนเด็กๆผมเป็นนักร้องอย่างเดียวใช่ไหมล่ะโจ๊กโซคูมันคือนักร้องนะแต่ว่าทุกวันนี้อาจจะมีเล่นหนังเล่นอะไรเนี่ยเพราะว่าเขามีไอดอล
อืม อืม อ๋อ
ดูคือพี่หม่ำนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้บอกข้อมูลกับน้องๆไว้
จริงเหรอ
อยากมาบอกต่อหน้าตัวจริง
เหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้แต่ที่เป็นไอ้เตะแล้วนะโจ๊กตัดโจ๊กใช่ไหม ที่เป็นญี่ปุ่นจำได้ป่ะถามเพลงเขาร้องเพลงอะไรถามเพลงภาษาญี่ปุ่นถามเพลง
เอาที่เอาที่เอาที่โอ้ใช่ท่า
สั่งได้สั่งแล้ว
โอ้สังใดสังใดสังแล้ว
เพลงเอ้ยเพลงของใครเพลงอะไร
เฮ้ยแต่ซังนี่ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
สั่งได้สั่งแล้ว
ครับผม
โอ้สั่งได้สั่งแล้ว เฮ้ยอันนี้ก็ เฮ้ย
ขอให้คุณฟังให้ดี
ให้เฮ้ยเสียเด้อเฮ้ย
ดนตรีฟังไว้
เฮ้ยเอาไว้
ฮะ
ที่ครูสลาหา
ใช่ใช่ใช่ โจ๊กแต่โจ๊กอ่ะคือคนอยากเล่นเนี่ยเข้าใจไหมคนอยากจะตลกคนอยากเล่นคนอยากโชว์ให้ดูว่าเล่นได้อ่ะ
ครับ
มันก็ตลกเป็นธรรมชาติของมันนั่นแหละ
ครับ
แล้วเวลาหน้าเวทีเนี่ย entertain คน FC เราก็ตลก แบบนี้ไหม
คือ เวลาเราอยู่บนเวทีนักร้องเนี่ยเรา แค่เศษเสี้ยวของแบบวิธีการเล่นตลกแบบของพวกพี่หม่ำเนี้ย แค่ตลกได้นิดเดียวของพวกพี่อ่ะคนดูก็ตลกแล้วครับ
นี่แฟนคลับอีกคนนึงนี่แฟนคลับอีกคนนึงนี่ไอ้เปี๊ยะนี่ไงเห็นพูดถึงโจ๊กอยู่เนี่ย
มาแล้วค่ะ
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
อ้ายอ้ายหนูซ้อมพี่โจ๊กจำได้ไหมคะ
ครับ
เสียงที่หนูไปกรีดพี่หน้าเวทีอ้ายอ้ายพี่โจ๊กคะจำได้ไหมคะ
จำได้ว่า
ค่ะ
ในห้องไม่เห็นตื่นเต้นผมเลยฮะ
<laughs> หนูเก็บทรงอยู่ค่ะ
เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อน
ได้เลยค่ะได้เหรอคะ
เดี๋ยวเขาข้างหลังนู่น
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะเนี่ยมือสั่นเลย
อุ๊ย
หนูค่ะเป็น FC ตัวจริงค่ะอยากจะให้พี่โจ๊กนะคะช่วยเซ็นให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ขวายากมากเลยเนี่ย
หายากเลย
ไหนดิ
มันเปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้เปิดเลยเปิดเลย
เปิดได้เปิดได้อยู่
เปิดเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมเซ็นให้แล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อก่อนโจ๊กอยู่แกรมมี่ป่ะ เอา
เซ็นให้หน่อยค่ะคุณพ่อค่ะ
ได้ครับได้ครับผม
ชอบมากเลยอะตอนที่แบบอย่างเพลงเลี้ยงส่งอะพ่อเอาสักหน่อยไหมเลี้ยงส่งให้เจอกับเขาความเศร้าทำเราเจ็บเลี้ยงส่งชนแก้วชนแก้วหน่อยชนแก้วเอ้ยเศร้ามากเลยชีวิต
กินไปเยอะไปแล้ว
ขอบคุณมากค่ะพี่โจ๊กขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากนะครับ
นี่มันชุดที่ไหนชุดที่ไหนเนี่ย
รวมฮิตนี่นะไม่รู้เรียกว่าชุดที่เท่าไหร่ครับมาหลังๆก็คือรวมหลายอัลบั้มรวมกันครับผม
หลังๆกันนะ แล้วโจ๊กมีกี่อัลบั้มเนี่ย
ผมน่าจะมีประมาณ6 ตอนโซคูมันเป็นอัลบั้มใช่ไหมฮะพอนักร้องยุคปัจจุบันเนี่ยเขาปล่อยเป็นเพลงแล้ว
10ไหม 6
ค่ะเป็นซิงเกิล
แต่ตอนอัลบั้มประมาณถ้าไม่รวมฮิตอะไรอะประมาณ6ครับ
6นะ30 4 6 40 60กว่าเพลงอ่ะ70เพลงใช่ไหม
โอ
ใช่ครับใช่
คน้เพลงละ12เพลงใช่ไหมประมาณนี้ไหม
ประมาณ10 ถึง 12 เพลงนะ
12 เพลงอ๋อแล้วใครพามาอยู่แกรมมี่ตอนนั้นน่ะใครพามา
ประกวดครับ
ประกวดอะไรอ่ะ
ประกวด
เป็นวงเหรอ
ของเป็นประกวดวง ดนตรีครับประกวดวงดนตรีโซคูครับ
ใช้ชื่อวงอะไรตอนนั้น โซคูเลยเพลงอะไรที่ประกวดเป็นประกวด
เพลงโลโซฮะ
เพลงพี่พิเศษ
เข้ามาเลย
เข้ามาเลย
เข้ามาเลยโลโซคนอื่นเขาใช้เพลงฝรั่งกันถ้าเด็กประกวดดนตรีเนี่ยต้องใช้เพลงฝรั่งแต่อันนี้ฉีก
เอามาเสกโลโซเลย
ใช้เพลงไทยแต่ชนะ
อ๋อชนะด้วย
ครับ ก็อวดนิดๆ
เหรอ แล้วไปถูกใจใครใครไปถูกใจโจ๊ก
จริงๆกรรมการนะครับเป็นพี่เท็ดดี้
โอ้
พี่เท็ดดี้ก็คือมือคีย์บอร์ดโลโซอ่ะ
จ้า
ผมยาวอ่ะ เขาไม่ได้เป็นเจ้าของค่ายเขาก็พยายามไป
พาไป
พาไปเข้าแกรมมี่จนได้
โอเคก็ถือว่าโชคดีนะอยู่แกรมมี่กี่ปี
อยู่แกรมมี่มาจน ชุดที่น้องเอามาให้เนี่ยฮะประมาณ
10 ปีไหม
ถึงไหมนะ6อัลบั้มไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะประมาณสัก 5-6 ปีเนี่ยปีละชุดปีละชุดก็
6 7 ปีใช่ครับผม
5-6 ปี จนมาถึงวันนี้แล้วกี่ปีแล้วเนี่ยที่เราร้องเพลงมาเข้าวงการมาเนี่ย
20 บวก
20 บวก
ก็สมัยหนูแบบคอซองเลยอะพ่อแบบตอนนั้นเลยอะเท่มากเลยนะแบบโจ๊กโซคูลอย่างเงี้ยแล้วแบบเล่น MV อะไรแล้วมีอะไรน้ำตาไหลอะแว่นพี่โจ๊กจำได้ไหมคะ
ตอนนั้น หนูอายุเท่าไหร่คะ
หนูตอนนั้นแบบว่าประมาณแบบ11 12อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอปมีแบลด้วยมีแบลด้วย
ตำนานจริงๆคนนี้
จะชอบเขา
ค่ะเอาจริงไหมคะ ถ้าพี่หม่ำคุณพ่อหม่ำเคยพูดว่ามีคนมองหน้าพ่อแล้วหัวเราะอะหนูก็เชื่อว่าคนมองหน้าพี่โจ๊กก็หัวเราะได้เหมือนกันเคยไหมเคยมีเขามองหน้าแล้วแบบ ตลกอะพี่โจ๊กอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
จริงเหรอฮะ
แม่ หันหน้าไปซ้อมตั้งนาน
เดิน ช้า
มองหน้าติดมองคนก็แบบเหมือนให้แบบความขำความแบบน่ารักอะไรอย่างนี้แล้วอะค่ะ
ช้า
เขาเป็นคนหน้าตาทะเลน
สมัยผมวัยรุ่น บอกว่าโอ้ยพวกตลกนะในทีวีในตลกตัวจริงไม่ตลกนะ
เฮ้ย
เหรอ
ดูแต่ก็โดนหมดอ่ะไม่ใช่พี่หม่ำคนเดียวคือคนก็จะชอบพูดว่าตลกตัวจริงอ่ะพอไปเจอไม่เห็นเหมือนในทีวีเลย วันหนึ่ง
เขาจะเป็นตลกทุกครั้งเขาเห็นหน้าเขาจะเป็นตลกได้ไงอ่ะ
แล้ววันหนึ่งอ่ะผมก็มาเป็นตลกเอง ก็โอ้โห
บางคนน่ะเจอหน้าก็อยากให้ทำตลกให้ดูอ่ะ มันอะไรมันทำไม่ได้หรอก
บางทียิ่งผมโดนเมียด่าไปเงี้ย
เหรอ
ไปเซเว่นเงี้ยไม่เห็นตลกเลย
นั่นน่ะ
เพราะว่ามีปัญหาชีวิตมาอยู่
ว่าบางทีเราแบบไม่ยิ้มไม่อะไรเงี้ยแต่จริงไม่เห็นตลกเลยบางทีแบบเราก็เป็น
ค่ะ
บางทีเขาก็ไม่รู้อารมณ์เราเท่าไหร่นะเหมือนไปเติมน้ำมันนี่แหละทะเลาะกับเมียมานี่แหละเติมน้ำมันเต็มถังเลยน้อง
อ๋อทะเลาะกับเมียเหมือนกันนะ
ทะเลาะกับเมีย
อุ้ย
ครับ
เขาปั๊มมาเติมน้ำมันเลยเต็มถังนะจะไปเชียงรายเลยพี่
อุ๊ย
อยากจะโดดถีบหน้าเกิน นี่เพิ่งทะเลาะกับเมียมาจะมาจะอะไรกับนักหนาเนี่ย
จี้ปมเลยอะ
แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยแค่อมยิ้มแบบยิ้มยิ้มยิ้มแย่
แล้วแบบเวลาโดนถ่ายรูปแบบมันจะไม่เหมือนนักร้องทั่วๆไปที่เขาถ่ายไงบางทีถ่ายก็แบบ
ค่ะถ่ายรูปเลยค่ะ
ถ่ายก็แบบ
อย่างนี้
ถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ
ถ่ายให้ผมนะ
นั่น
เอาหน้าฮาหน่อยสิหน้าฮาหน่อยอะไรเงี้ยมันจะ
อ๋อบิว
มี
เหนื่อยกว่าเดิมอ่ะ
ก็มีบางทีก็ตั้งไว้หมายเลข10นู่นไอ้ตั้งไว้
10 วิ10 วิ
10 10 9นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ยิ้มตั้งแต่10แล้วอ่ะ